สวัสดีครับรายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชครับนำเสนอนะครับ เหรียญดีนะครับเอาว่านะครับพุทธคุณเด่นกันแล้วกันนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญพระครูสังฆลักษณ์หรือว่าหลวงพ่อพั่วนะครับนี่ ปีลึกเลยนะครับปีสองห้าหนึ่งห้านะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้เลยพระพุทธนะครับ รอบล้อมรอบนี่คล้ายๆกลีบบัวนะวางยันลักษณะนี้ตรงกลางโอ้ยันนี่เพียบเลยนะอ่านไม่หวานไม่ไหวเลยท่านผู้ชมนะครับเผื่อไม่แน่ไม่นอนนะครับเผื่อท่านนะครับอาจจะตามหาอยู่ เผื่อเป็นพระท้องถิ่นเผื่อเป็นพระท้องที่เผื่อเป็นพระที่ท่านเคารพศรัทธาเผื่อเป็นพระที่บ้านของท่านนะครับ วันนี้ผมนำเสนอมาแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเซียนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับจะได้เห็นตัวเลขที่ผมขึ้นให้พร้อมกันนะครับเพื่อความเป็นธรรมนะครับ จะเล่นพระเป็นไม่เป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ เพราะว่ารายการพระแท้ถาแดงรับประกันจะลูกบวชก็คือรับประกันรับผิดชอบให้ท่านอยู่แล้วนะครับ ว่าเหรียญนี้แท้แน่นอนครับท่านดูแค่ตัวเลขนะครับ ใครๆก็สามารถจะเป็นเจ้าของได้นะครับ และก็มาตรฐานนะครับใครๆก็เห็นตัวเลขเดียวกันนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนะครับนี่แบบนี้เลยนะ นะครับเดี๋ยวผมจะส่องชัดๆให้ท่านดูนะ ถือว่าผิวหิ่งๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับสวยงามแดงแป๊ดเลยท่านผู้ชมดูนะครับ นะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดผมคืนตัวเลขให้นะครับเห็นกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ